คุณเจอเนื้อแบบนี้ถ้าเป็นพิมพ์สี่เหลี่ยม ก็รู้เลยว่านั่นพระสมเด็จแท้ๆแบบนี้คุณเข้าใจได้ไหม
ยุคต้น องค์นี้แพงเลย
ง่ายไหม แล้วแบบนี้กับแบบนี้เวลาส่องไปแล้วนะ เนี่ย เหมือนกัน อยากให้เห็นว่าแบบเนี้ย95แบบนี้95วัดอินผมจะส่องจากพระที่ผมรู้ปีแน่ๆก่อน95สูตรวัดอิน
อืม
ก็จะมีเม็ดมวลสารเก่าผสมนะ ที่รู้ปีแน่ๆคืออะไร นี่95วัดระฆัง
อืม
บอกสมเด็จแท้ๆมีไม่ถึงพันองค์ คือเนี่ยเขาเรียกว่าพูดฆ่าตัวเองพี่ฟังแล้วพี่ตลกไหมล่ะ สมเด็จแท้มีไม่ถึงพันองค์เนี่ยพี่ฟังแล้วตลกไหม
อืม
แค่นั้นเองครับพี่ฟังพี่ยังนั่งขำใช่ปะล่ะเพราะเรารู้ว่าความจริงเนี่ยการสร้างพระของสมเด็จโตต้อง
ครับ
84,000
ใช่ตามนั้น
พระธรรมขันธ์เพราะตำราของท่านน่ะ
อืม
ก็ยังมาถึงพ่อกลัวยังมาถึงพ่อออสวัดโกยังมาถึงพระต่างๆ
อืม แท้
นี่คือ95เห็นไหมอย่าง95กับ95เนี่ยเวลาเราส่องปุ๊บเราก็รู้ว่า
สมเด็จที่พิมพ์แปลกแต่เนื้อหามวลสารดีส่วนมากจะเป็นปูนาปูหินสร้างไว้
แท้ ใช่แท้ออโต้
อ่า
อ่ะแบบนี้คือแท้
ราคาเท่าไหร่ครับปกโพ
แล้วพอขยับไปเป็นก่อนนั้นคือ85อินโดจีน
อืม อืม
คือพระเนี่ยแท้น่ะเขาจะมีพระเทียบได้กับหลวงพ่ออื่นที่เนื้อเหมือนกันสร้างในปีเดียวกันนะ
ใช่
แบบเนี้ยเทียบได้กับพระปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว คุณว่าเนี่ยอินโดจีนเนี่ย เนื้อเดียวกับขุดสาปู่เผือกไหม
เออเนื้อเดียวกันพี่
เนื้อเดียวกับพระปู่เผือกวัดกิ่งแก้วไหม
ปูนาก็ยังสร้างเยอะเลยเนื้อเดียวกัน 84,000 องค์เป็นพระธรรมขันธ์ครับ เนื้อเดียวกัน
เห็นไหมอ่ะอันเนี้ยเราก็ขยับขึ้นไป พอเราขยับขึ้นไปเราอยากรู้ว่า อ้าวพี่แล้วถ้าพระของสมเด็จท่านเนี่ย จะแบบไหน
85เจ้าคุณสุพจน์สร้างไหมพี่
ปู่นาคสร้าง
ปูนาคสร้างครับพี่ปฐมพร โอ้โห
นี่ชิ้นส่วนสมเด็จหัก
ไลท์เวทไปได้เลย เก้า แบบนี้ถึงยุคแน่นอน
อ่ะเนี่ยขยับขึ้นไป
ครับ
อ่ะแล้วเนี่ย ยุคไหน คุณดูไลฟ์ผมวันนี้ คือผมต้องเห็นเยอะขนาดไหนอะผมจึงบรรยายให้คุณเข้าใจได้อะ
แบบนี้ทันยุค
เพราะแบบนี้ก็เหมือนกับแบบนี้ไง
วัดอิน ถึงยุคสมเด็จโต
เนี่ยซึ่งถ้าคุณดูเนื้อได้ ผมจะบอกคุณเลยนะ คุณเจอเนื้อแบบนี้ถ้าเป็นพิมพ์สี่เหลี่ยม ก็รู้เลยว่านั่นพระสมเด็จแท้ๆง่ายไหม
ดูเนื้อได้ก็จบแล้วครับพระสมเด็จ
อย่างนี้ยุคไหน
อย่างนี้ยุคไหนครับ เนื้อตาแผ่นดินหลวงปู่นาคครับ
แจ๋วไหนหยิบตาแผ่นดินมาสิ
ตาแผ่นดิน
นี่ไงก็ใช่อ่ะชัดเจนเนี่ยเห็นไหม แฟนเพจผมอ่ะ เขาเห็นกันจนเขารู้หมดแล้ว
95 95
ก็นี่ไง
2495วันละครั้ง
อันนี้เขียนเลยเนี่ยหลวงปู่นาควัดระฆังอ่ะ
โอ้โหชัดเจน <laughs> เขียนมาตั้งแต่สมัยก่อนเลย ใช่ครับปู่นาค สมัยก่อนพระปู่นาคก็เล่นหากันทุกพิมพ์นะครับ
ถูกจู่ๆมาบอกว่าวัดระฆังไม่มีสมเด็จโตแล้วก็มาปี15เลย บ้าเปล่า
เออจริงนะพี่
ฮะ
อยู่ดีๆก็พูด
อยู่ๆพระปู่นาคก็หายไปก็บอกเป็นสมเด็จโตแล้วมาอนุสรณ์100 ปีเลย
โอ้โห
100 ปีถึงแพงโดยไม่มีเหตุผลไง แบบนี้คุณเข้าใจได้ไหม แบบนี้ ยุคไหน
แท้ทรงเจดีย์ ยุคสมเด็จโตครับ ยุคต้น องค์นี้แพงเลย
ง่ายไหม แล้วแบบนี้กับแบบเนี้ยเวลาส่องไปแล้วนะ เนี่ย เหมือนกัน
ดูง่ายกว่าองค์ละ10 ล้านอีก
เห็นป่ะเหมือนกัน พอเวลาวางแบบเนี้ยคุณแยกยุคได้ไหม พอคุณไปเทียบกับ อ้าวชอบไลน์นี้กดให้ผมหน่อย แล้วพอคุณไปเทียบกับพระ ใหม่ๆ สมเด็จเจ้าคุณนอ เก่าเท่า95ไหม
ไม่เท่า เนื้อสมเด็จวัดระฆังหนึบนุ่ม
เนี่ยก็ต่างกันเห็นไหม อ่ะ เนี่ยแต่เจ้าคุณนอนจะมาเหมือนอะไรเนี่ยจะมาเหมือนสมเด็จตรงเนี้ย
ใช่ เดี๋ยวปีหนึ่งกว่า
เนี่ยหลังปี2500เนี่ย
100 ปีก็แปลกครับบางที่เล่นตาแดงตาน้ำเงินงงครับ
อ๋ออันนี้ผมเคยพูดแล้ว อันนี้ของหลวงปู่หิน เห็นปะ เราก็รู้ว่าแบบนี้หลังปี2500เพราะอะไร เพราะมันเหมือนกับพระ เนี่ยผมไว้ปากน้ำ เนี่ยเห็นไหมพอเวลาคุณแยกเนี่ยเห็นปะ พระเก๊อะ มันจะไม่มีเนื้อเก่าเท่าแบบนี้ ถ้าแบบนี้คือ95 85คือแบบนี้
สงสัยพอหมดยุคสมเด็จโตวัดระฆังเป็นวัดร้างแน่เลย
เอาไปว่าล้างแล้วไม่มีแล้วจู่ๆก็กระโดดมาอนุสรณ์100 ปีเลย สมเด็จปู่นาคท่านสร้างไว้รูปท่านก็
โอ้โห
มีลงหนังสือชัดเจน
วุ่นวายไปหมด
ผมอยากให้คุณดูแล้วเนี่ยยุคไหน
องค์นี้ยุคไหนครับ สังกติสมเด็จโต ยุคต้นๆเลยครับเนื้อนี้ หัวลอยหอก เนื้อเป็นเม็ดเป็นเม็ดเข้าใจง่ายเลยครับ สวยจัด โหพี่ๆกดหัวใจมาเพียบ เห็นด้วยครับคำพูดที่ทำให้ตนเสื่อมทันครับแบบนี้ทันยุคต้น พี่กบบอกโอ้ย
เห็นไหมคุณดูไปแล้วเพราะอะไรเพราะแบบนี้ เก่ากว่าแบบนี้
ปิดก่อน20,000ไม่รู้ยุคไหน
แบบนี้ เห็นไหมเก่ากว่าแบบนี้
เจดี เนื้อเน่าเก่าเข้าใจง่าย
อันนี้น้ำมันยังใส แบบนี้ น้ำมันแห้งหมดแล้ว
โอ้โห พิมพ์ชัดเจ้าเลยเว้ยเนี่ย
และแบบนี้คุณดูดิสุดท้ายก็ไปเข้า ยุคที่เนื้อ
สเต็ปเดียวเลย แกล้งครับ เก่าจริงต้องแบบนี้ ถ้าน้ำมันลอยหมดแล้วออกสีเทาๆก็เหมือนกันนะครับผมว่า
ง่ายไหมเรื่องราวของการดูพระสมเด็จ
สังกติ
โอ้โห ต้องบอกว่าถ้าในค่ำคืนนี้ นี่คือชิ้นส่วน อันนี้คือพิมพ์หลังเบี้ยตุ๊กตา แบบถึงยุค
ขอวัดพระหลังอุ้มก่อนครับ พี่สุทิ
อันนี้คือของสะสมของผม
โอ้
อันนี้คือสวยสุดๆ
จัดมาจัดมา องค์นี้แหละที่รออยู่
อ้าวนี่
ลุยครับสังกติ โอ้โห
โอ้โหนี่ ตุ๊กตาใหญ่ เนื้อแบบนี้นี่คุณสบายตาสบายใจเข้าใจง่ายเลย ตุ๊กตาใหญ่
มามามา
ตุ๊กตาใหญ่วัดพับแบบเข้าใจง่าย2 นาทีพร้อมยัง
มาแล้วครับเปิดแรก 5,000 บาท
ยังไม่ได้พิมพ์คำว่าเริ่มเลย อ้าวขอบคุณสำหรับเรตติ้งที่ให้คุณค่ามาเนี่ยครับถ้าใครอยากจะแขวนพระ นี่ ของนะสังฆราชสุขแบบเข้าใจง่าย ต้องบอกว่าเข้าใจง่ายที่สุด
มาที่ 5,000 บาทแล้วนะครับมาที่ 8,000 บาทแล้ว
เข้าใจง่ายที่สุด
แท้ดูง่ายสังฆราชสุขใกล้เทือนเป็นอาจารย์สมเด็จโตครับ มาที่ 8,000 บาทแล้วนะครับราคาสุดท้ายครับ เนื้อวัดพระเข้าใจง่าย
เอาละครับเพื่อนๆ
อยู่ที่ 8,000 บาทนะครับมาที่ 9,000 บาทมาที่ 9,500 บาทที่พี่วราเทพไทยศรีครับ
เหลือเวลาอีก50 กว่าวินาที สำหรับองค์นี้ พระแท้ๆที่เข้าใจง่ายแบบนี้หมดจากวงการไปแล้ว พวกเราจึงได้จะถามว่าเมื่อไหร่เราจะได้เจอของแท้สักที
มาที่ 10,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 10,500 บาทแล้ว
เนี่ยเราผมเมื่อไหร่จะเจอของแท้สักที
ใครจะมีบุญได้ใช้ มาที่ 10,500 บาทครับราคาสุดท้ายครับ
โอ้โหแล้วเท่าไหร่นะ10,000 กว่าบาทกับพระตุ๊กตาใหญ่วัดพับ ที่ราคานี้คุณยังซื้อพระใหม่ๆที่บอกเอาผงเข้าไปผสมไม่ได้เลย
มา 11,000 บาทมา 11,100 จะถูกกว่า100 ปีไม่ได้
โอ้โห ถ้าแท้ราคานี้ ไม่ต้องเอาไปให้ตังค์เพิ่มอีก 5,000
มาที่ 11,300 บาทครับราคาสุดท้าย มาที่ 11,500 มา
โหแบบนี้
12,000 บาทที่พี่เอทำอยู่ที่พี่เอทำนะครับ 12,000 บาทแล้ว
เข้าวัดพับแท้ๆแบบนี้ราคานี้เอาตังค์อีก 5,000 ไม่ต้องออกฮะ
มา 12,500 ที่พี่วัชรศาสตร์มา 12,900 ที่พี่พุทธามังกรครับ
โอ้ครับเพื่อนๆ
ปิดที่พี่พุทธามังกรนะครับ 12,900 บาท พี่เอทำไม่ทันพี่วัชรสารไม่ทันนะครับยิงกันไส้แตกเลยพี่
ยิงกันสายแตกเลย
สวัสดีพี่ณัฐวุฒิครับ
ใครได้
พี่พุทธามังกรได้นะครับ 12,900
นี่
ราคาน่ารักเลยครับราคานี้พระของอาจารย์สมเด็จโต บุญบารมีพี่เขาถึงผมต้องยอม องค์ล่างเอาเลย
ต้องบอกว่าถ้าองค์นี้ก็คือต้องสุดท้ายของวันนี้ ไม่น่าจะมีองค์ไหนที่ ไม่น่าจะมีองค์ไหนที่ นะ
มารอนานแล้ว
โอ้โหเพื่อนๆ ต้องบอกว่าองค์นี้ต้องเขียนราคาใส่มือ
แท้ดูง่าย
โอ้นี่ โหแล้วองค์นี้นี่ คนดูพระไม่เป็นนี่ ยังเข้าใจได้
ลงกล้องหน่อยครับ ชัดเจนพระสมเด็จโต
โอ้โหเพื่อนๆองค์นี้2 นาที เนี่ยคือยุคปลายนะยุคที่ เป็นยุคปลายยุคที่ พระสวยแล้วอะ
มาแล้วครับเปิดแรก 35,000 บาทเวลาเดินแล้ว
แล้วเวลาผมเห็นสังกติชัดๆแบบนี้ผมนึกถึงวัดกลางคลองคอยนะ
มาที่ 35,000 บาทครับเปิดแรกครับ2 นาทีเวลาเดินแล้ว หลักล้านก็เนื้อแบบนี้ อยู่ที่ 35,000 บาทครับ พระสมเด็จโตสร้างไว้มากเนื้อนี้เข้าใจง่ายทันยุคแน่นอน มาที่ 40,000 บาทแล้วนะครับราคาสุดท้าย
โอ้โหเอาแล้วครับ
ผ่านตาอาจารย์โอ๊ตได้แล้วน่าใช้ทุกองค์ครับ อยู่ที่ 42,000 บาทมาที่ 43,000 บาทแล้วนะครับราคาสุดท้ายครับ มาที่ 45,500 มาที่ 46,000 บาทครับราคาสุดท้าย
ต้องบอกว่าเหลือเวลาอีก50 กว่าวินาที โหองค์นี้ คุณแขวนองค์นี้ไปไหนนะ เวลาใครขอซองอะโหแล้วการที่ได้แขวนพระสมเด็จทำไมเขาจึงยอมจ่าย เนี่ยฮะคนดูไม่เป็นก็ต้องซื้อ โดยการรับประกันแล้วต้องยอมจ่ายเป็นหลักล้านอะ
มาที่ 47,000 บาทมาที่48,000
องค์นี้
บาทครับ มาที่ 48,000 บาทครับ
เหลือเวลา 25 วินาที
อยู่ที่48,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่50,000 บาทแล้วต้องเป็นล้านแสนก็ต้องมี
โหแล้วแบบนี้คือเข้าใจง่ายแล้วสวย เนี่ย เวลาตะแคงขึ้นมาเนี่ยเท้าเป็นเท้าเลยครับ
มาที่50,000 บาทมาที่50,500มาที่51,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ มาที่51,000 บาทแล้ว สวยที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาครับ
โอ้โห แบงค์เราบอกเราจะเขียนราคาเราไม่ได้เขียนราคาใส่มือ
โอ้โหไม่ได้เขียนราคาใส่มือด้วยนะครับพี่มาที่52,000 บาทแล้ว มาที่ 52,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ
โหถ้าองค์นี้ราคานี้
มา 53,500
หั กครึ่งยังแพงกว่านี้
อยู่ที่53,500ที่พี่จัดพลนะครับราคาสุดท้ายครับ
หักครึ่งยังแพงกว่านี้โอ้
โอ้โห
ใครมานะ
พี่จัดพล53,500 บาท
ถูกสุดในรอบปี
ปิดไปที่คุณอาทวีนะครับ
คุณอาทวี
54,000 บาท
โอ้
ถ้วน ยินดีด้วยครับพี่ทวี
โอ้ฮะ ต้องบอกว่าพอผมบอกว่าพอเป็นแบบเนี้ย ท้ายรายการนี่ เราไม่ได้เขียนราคาใส่มือด้วย
วินาทีสุดท้ายจริงๆ
แล้วแบบนี้เข้าใจง่าย
คิดแล้วเชียวยิงทีเดียวล่วงหมดครับพี่ทวี ยินดีด้วยครับพี่ทวี
โอ้โหนี่ฮะอัศวินม้ามืด ลงนี้สวย